ฟุตบอลโลกครับมันไม่ใช่แค่เกมลูกหนังที่เตะกันในสนามครับแต่มันเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่เหลือเชื่อ เรื่องจริงที่บางครั้งเนี่ยมันก็ตลกบางครั้งมันก็ปวดใจ และบางครั้งมันก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลคลิปนี้ครับเราจะพาคุณไปพบกับ 10 เรื่องเหลือเชื่อในฟุตบอลโลกให้เข้ากับสถานการณ์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในตอนนี้ครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ 10 เรื่องแปลกและเหลือเชื่อในฟุตบอลโลกเหมือนเดิมครับก่อนฟังคลิปนี้รหัสสั้นๆใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเราลงคลิปไม่มีวันหยุดครับลงทุกวันแบบทุกวันจริงๆเพื่อนๆเข้ามาดูที่หน้าช่องได้เลยครับแถมมีคลิปสั้นและคลิปรวมฮิตให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งติดตามตัวเทพฟุตบอลได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับไปฟังกันต่อครับเรื่องแปลกๆเรื่องแรกครับประเทศอินเดียถอนตัวในฟุตบอลโลกปี 1950 กับตำนานเท้าเปล่ารู้หรือไม่ครับว่าฟุตบอลโลกในปี 1950 ที่บราซิลเนี่ยอินเดียได้สิทธิ์ไปแข่งขันรอบสุดท้ายด้วยนะครับแบบไม่ต้องเตะคัดเลือกเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยทีมจากเอเชียที่สมัครไปหลายทีมเนี่ยถอนตัวกันหมดเหลือแค่อินเดียทีมเดียวก็เลยได้ตั๋วฟุตบอลโลกไปแบบฟรีๆแต่ก่อนจะถึงวันแข่งเนี่ยอินเดียดันถอนตัวซะอย่างนั้นครับพอข่าวออกมาคนทั่วโลกเนี่ยงงกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตำนานมันก็เริ่มครับคนเล่ากันต่อว่าอินเดียถอนตัวเพราะฟีฟ่าไม่ให้ลงสนามแบบเท้าเปล่าเพราะในตอนโอลิมปิกปี 1948 ครับนักเตะอินเดียหลายคนลงเล่นโดยไม่ใส่รองเท้าบางคนพันแค่ผ้าบางๆบนเท้าครับและก็วิ่งตะลุยกันทั้งเกมจนเป็นจุดสนใจไปทั่วโลกเรื่องนี้ก็เลยถูกเล่าต่อนะครับว่าเพราะฟีฟ่าไม่ให้เตะเท้าเปล่าอินเดียก็เลยถอนทีมฟังดูงงใช่ไหมล่ะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับข้อมูลจริงๆก็คือสมาคมฟุตบอลอินเดียในตอนนั้นเนี่ยให้เหตุผลว่าพวกเขายังเตรียมทีมไม่เสร็จไม่มีงบพอจะพาทีมบินไปบราซิลและที่สำคัญคือเขายังไม่รู้ว่าฟุตบอลโลกตอนนั้นเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนและตอนนั้นเนี่ยอินเดียก็ให้ความสำคัญกับโอลิมปิกมากกว่าครับเพราะเคยไปเล่นแล้วส่วนบอลโลกยังดูเหมือนรายการใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปก็ได้มั้งทั้งๆที่ฟีฟ่ายื่นมือมาช่วยเรื่องค่าเดินทางแล้วด้วยนะแต่สุดท้ายอินเดียก็ยังตัดสินใจถอนตัวอยู่ดีครับและนั่นคือการพลาดโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอินเดียนักเตะที่ดังที่สุดในตอนนั้นนะครับคือไซเลนแมนนาครับเป็นกัปตันทีมและเก่งขนาดที่ฟีฟ่าเนี่ยยกย่องให้ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยเขาเคยพูดไว้ว่าเราไม่ได้ถอนตัวเพราะเรื่องของรองเท้าแค่เรามองไม่ออกว่าฟุตบอลโลกเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนลองคิดดูสิครับเท่านั้นอินเดียได้ไปเตะจริงๆเราอาจจะได้เห็นทีมเอเชียสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆตั้งแต่ปี 1950 เลยก็ได้แต่ก็น่าเสียดายครับเพราะการตัดสินใจครั้งนั้นทำให้อินเดียไม่เคยได้กลับไปเตะฟุตบอลโลกอีกเลยจนวันนี้ก็ยังไม่เคยได้เล่นรอบสุดท้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานทีมเท้าเปล่าที่ฟังดูแปลกครับแต่พอรู้ความจริงแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องน่าเสียดายแทนเรื่องที่2ครับหัตถ์พระเจ้าของมาราโดน่าในปี 1986 เรื่องนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีครับฟุตบอลโลก 1986 รอบ 8 ทีมสุดท้ายอาร์เจนตินาเจอกับอังกฤษบรรยากาศในสนามเดือดตั้งแต่นาทีแรกเพราะนอกจากจะเป็นเกมใหญ่ในฟุตบอลแล้วนะครับมันยังแฝงไปด้วยความขัดแย้งจากสงครามของหมู่เกาะโฟกแลนด์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นแฟนบอลสองฝั่งก็อารมณ์ค้างนักเตะก็ลงมาสู้แบบไม่มีถอยแล้วประวัติศาสตร์มันก็เกิดขึ้นครับนาทีที่ 51 มาราโดน่าวิ่งไปลุ้นบอลที่กองหลังอังกฤษโหม่งพลาดเขาก็โดดขึ้นชนกับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชิลตันแต่แทนที่จะใช้หัวมาราโดน่าใช้มือตบบอลเข้าไปเต็มๆกรรมการไม่เห็นและก็ดันให้เป็นประตูเฉย นักเตะอังกฤษวิ่งประท้วงกันเต็มที่ แต่กรรมการยืนยันคำตัดสินครับ แฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ยกรี๊ดกันลั่นเลย ส่วนคนดูอังกฤษถึงกับหัวร้อน หลังจบเกมครับ นักข่าวถามมาราโดน่าว่าเมื่อกี้เนี่ยใช้มือหรือเปล่าครับ เขาก็ตอบแบบหน้าตาเฉยว่ามันเป็นลูกที่ทำโดยหัวของมาราโดน่าและอีกนิดโดยหัตถ์ของพระเจ้านะมันก็เลยทำให้คำว่าหัตถ์ของพระเจ้ากลายเป็นวลีอมตะครับติดปากคนทั้งโลก และติดพาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ บางคนก็โกรธบางคนก็ตลก แต่นั่นมันคือคำพูดที่ทำให้ประตูนี้กลายเป็นตำนาน สิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นครับไม่ถึง 5 นาทีหลังจากนั้นมาราโดน่ารับบอลกลางสนามแล้วลากเดี่ยวจากครึ่งสนาม ล็อกหลบ 5 คนเข้าไปยิงแบบสุดโหด และลูกนั้นครับมันกลายเป็นประตูแห่งศตวรรษที่ได้รับเลือกโดยฟีฟ่าในปี 2002 มันคือลูกยิงที่งามที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล วันนั้นครับโลกได้เห็นมาราโดน่าแบบครบทุกด้าน ลูกหนึ่งหลายคนมองว่าเขาโกงแบบหน้าด้าน อีกลูกก็ถูกยกย่องว่าเขาเทพแบบไม่มีใครเทียบได้ และที่เจ็บที่สุดก็คืออังกฤษต้องตกรอบจากเกมนี้หลังแพ้อาร์เจนตินาไป 2-1 เพราะมือของพระเจ้าและเท้าของซาตานของมาราโดน่านั่นเอง หลายปีต่อมาครับมาราโดน่าพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า ผมแค่อยากให้คนอาร์เจนตินามีความสุข หลังจากเจ็บปวดจากสงครามและความยากจน มันเลยไม่ใช่แค่ฟุตบอลครับ แต่มันคืออารมณ์ของคนทั้งชาติที่ถูกปล่อยออกมาผ่านมือข้างนั้น และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้มาราโดน่าเป็นตำนาน เพราะไม่มีใครโกงได้เท่และไม่มีใครยิงได้เทพเท่ากับเขาอีกแล้ว เรื่องต่อมาครับเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกปี 2002 ครับฝรั่งเศสแชมป์เก่าที่ไร้สกอร์ ย้อนกลับไปในปี 1998 ครับฝรั่งเศสเพิ่งคว้าแชมป์โลกในบ้านตัวเองครับและปี 2000 พวกเขาต่อด้วยแชมป์ยูโรอีก คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นฝรั่งเศสคือเบอร์หนึ่งของโลก ทีมเนี่ยมีทั้งซีดาน อองรี วิเอร่า เทเซเก้ เดอซายี่ ตูลาม บาร์เตส นักเตะชุดนั้นนะครับเก่งแบบแก่งทั่วแผ่น หลายคนบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะเบิ้ลแชมป์โลกได้ด้วยซ้ำครับ แต่พอเข้าสู่ฟุตบอลโลกปี 2002 ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นครับทุกอย่างมันกลับพังแบบไม่น่าเชื่อ นัดแรกครับพวกเขาแพ้เซเนกัล 0-1 ครับใช่ครับเซเนกัลเพิ่งมาเล่นบอลโลกครั้งแรกในปีนั้น นัดนั้นครับซีดานไม่ได้ลงเพราะเจ็บ ฝรั่งเศสก็ดูหลงๆครับจังหวะไม่เป็นทีม แต่แฟนบอลก็ยังคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ดีขึ้น นัดที่ 2 เจออุรุกวัยครับเกมนี้อองลีโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 25 ฝรั่งเศสต้องเล่น 10 คน แต่ก็ยังยันเสมอได้ 0-0 เท่ากับว่าผ่านไป 2 นัดยิงใครไม่ได้เลย ก่อนจะเข้าสู่นัดสุดท้ายกับเดนมาร์กครับทุกสายตารอการคืนชีพของแชมป์เก่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฝรั่งเศสแพ้ไป0-2 ครับแบบหมดรูป จบ 3 นัดยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว เก็บแค่แต้มเดียว ตกรอบไปแบบเงียบๆแต่ที่เจ็บที่สุดครับสื่อฝรั่งเศสพาดหัวแรงมากบางเจ้าบอกว่าเราคือราชาผู้ไร้มงกุฎบางเจ้าก็บอกว่าเลเบอร์ที่ลืมวิธีการยิงประตูไปแล้วทำให้เรื่องนี้ครับกลายเป็นคำเตือนแก่ทุกทีมใหญ่ทุกทีมครับว่าไม่มีใครใหญ่พอที่จะการันตีอะไรในฟุตบอลโลก ถ้าวันนั้นคุณยิงไม่ได้คุณก็ตกรอบ ไม่ว่าคุณจะเป็นแชมป์หรือทีมโนเนมก็ตาม เรื่องที่ 4 ครับเซอร์เบียทีมชาติที่ไร้ชื่อประเทศครับมีทีมชาติอยู่ทีมชาติหนึ่งครับที่ลงแข่งขันฟุตบอลโลกในช่วงเวลาที่ประเทศของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนชื่ออยู่เรื่อยๆ มันฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะครับแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงครับกับทีมที่เราเรียกกันทุกวันว่าเซอร์เบีย ย้อนกลับไปในยุคปี 2000 ครับทีมนี้คือส่วนหนึ่งของประเทศใหญ่ที่ชื่อว่ายูโกสลาเวีย ประเทศที่รวมหลายเชื้อชาติทั้งเซอร์เบีย โครเอเชีย มอนเตเนโก สโลวีเนีย บอสเนีย และอื่นๆ แต่พอสงครามและการเมืองระเบิดยูโกสลาเวียก็เริ่มแตกตัว หลายประเทศครับแยกออกไปตั้งของตัวเอง แต่เซอร์เบียกับมอนเตเนโกยังจับมือกันอยู่ เลยเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศเซอร์เบียแอนด์มอนเตเนโก และในฟุตบอลโลกปี 2006 ครับทีมนี้ก็ลงแข่งในชื่อนี้แหละครับแต่มันยังไม่จบนะสิครับเพราะก่อนบอลโลกเริ่มไม่กี่เดือนมอนเตเนโกรประกาศแยกประเทศอย่างเป็นทางการเอ้ายังไงวะเนี่ยมันก็หมายความว่าตอนแข่งบอลโลกปี 2006 นักเตะลงสนามในชื่อประเทศที่ไม่มีอยู่แล้วคุณลองนึกภาพดูครับเสื้อลายเดิมเพลงชาติเก่าโลโก้ที่ไม่รู้จะใช้อันไหนนักเตะก็ต้องเตะกันไปแบบงงๆว่าตอนนี้เราเตะอยู่ภายใต้ประเทศอะไรกันแน่วะเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานครับเซอร์เบียก็เริ่มต้นใหม่ในปี 2010 พวกเขาลงแข่งขันฟุตบอลโลกในฐานะทีมชาติเซอร์เบียอย่างเต็มตัวครั้งแรกกลายเป็นน้องใหม่หน้าเก่าที่เคยเป็นยูโกสลาเวียมาก่อนแต่มันยังไม่จบแค่นั้นสิครับเพราะทีมชาติโคโซโวประเทศที่แยกออกจากเซอร์เบียก็เกิดขึ้นมาอีกทำให้ในทางการเมืองเนี่ยฟุตบอลกลายเป็นเรื่องที่อ่อนไหวสุดๆยูฟ่าและฟีฟ่าต้องคอยแยกสายการแข่งขันไม่ให้2ทีมนี้เนี่ยเจอกันเพราะกลัวแฟนบอลจะเดือดแต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อกี่รอบไม่ว่าจะอยู่ในยุคของประเทศไหนหัวใจนักเตะเซอร์เบียก็ยังสู้เหมือนเดิมครับพวกเขาเต็มไปด้วยกองกลางเทคนิคดีกองหน้าที่บูได้ยิงคมและแนวรับที่แข็งแกร่งเล่นกันดุดันตามสไตล์บอลเข้มข้นจากยุโรปตะวันออกที่สำคัญคือเซอร์เบียเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดประวัติศาสตร์ของยูโกสลาเวียและยูฟ่าและฟีฟ่าครับรับรองว่าเซอร์เบียคือผู้สืบทอดอย่างเป็นทางการมันเลยทำให้ประวัติศาสตร์ของยูโกสลาเวียกลายเป็นของเซอร์เบียไปโดยปริยายเรื่องที่ 5 ครับประตูผีในปี 1966 อังกฤษได้แชมป์เพราะว่าผีช่วยปีนั้นครับอังกฤษเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครับเล่นในบ้านตัวเองความหวังมหาศาลกดดันนักเตะชุดนั้นทุกคนเพราะทีมสิงโตคำรามยังไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยในระดับโลกนี่คือโอกาสทองครับที่จะประกาศศักดาบนผืนหญ้าเวมบลีนัดชิงเจอกับเยอรมนีตะวันตกเกมสนุกตึงเครียดและสูสี 90 นาทีจบด้วยสกอร์ 2-2 ครับต้องต่อเวลาพิเศษแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงไปอีก 100 ปีนาทีที่ 101 ครับเจฟเฮิร์สดาวยิงอังกฤษซัดบอลชนคานแล้วบอลตกพื้นแล้วเด้งออกแนวรับเยอรมันเตะทิ้งทันทีแต่นักเตะอังกฤษบางคนชูมือและร้องว่าบอลมันข้ามเส้นไปแล้วจานกรรมการชาวสวิตครับก็อตฟรีดไดลังเลครับเขาหันไปปรึกษาไลน์แมนจากโซเวียตชื่อว่าโทฟิกบราฮามอฟซึ่งในตอนหลังเนี่ยแฟนบอลเยอรมันประชดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนหงแดงแถบลอนดอนนะเพราะตัดสินแบบเข้าข้างอังกฤษสุดๆสุดท้ายครับกรรมการให้เป็นประตูอังกฤษขึ้นนำ 3-2 ทั้งที่ไม่มีใครเห็นชัดว่าบอลมันข้ามเส้นไปเต็มใบจริงๆไหมแม้ว่าเยอรมนีจะพยายามประท้วงครับแต่ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้อังกฤษยิงเพิ่มอีกลูกชนะไป 4-2 และคว้าแชมป์โลกสมัยแรกซึ่งก็เป็นสมัยเดียวจนถึงตอนนี้แม้ว่าลูกนี้ครับฟีฟ่าจะไม่เคยยืนยันอย่างเป็นทางการครับแต่ในปี 1995 ครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดใช้การวิเคราะห์ภาพคณิตศาสตร์สมัยใหม่และคำนวณว่าบอลมันยังไม่ข้ามเส้นเต็มใบครับขาดไปประมาณ6เซนติเมตรเท่ากับว่าลูกนั้นไม่ควรเป็นประตูแต่โลกก็รู้กันว่าแชมป์โลกครั้งเดียวของอังกฤษได้เพราะประตูผีมันเลยกลายเป็นชื่อเรียกติดปากครับเวมบลีโกหรือประตูผีที่ทุกวันนี้ถ้ามีบอลชนคานเด้งลงพื้นคนก็จะนึกถึงจังหวะนี้ก่อนเลยและหลังจากจุดนั้นเลยครับมันคือหนึ่งในประตูที่ทำให้ฟุตบอลโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะหลังจากนั้นครับโลกฟุตบอลก็เริ่มจริงจังกับเทคโนโลยีนำไปสู่การเกิด VAR และ Goal Line Technology ในอีกหลายสิบปีต่อมาเพราะไม่มีใครอยากให้คำว่าได้แชมป์เพราะกรรมการผิดพลาดจนเป็นเรื่องเล่าว่าได้แชมป์แบบไม่สมศักดิ์ศรีนั่นเองครับเรื่องที่ 6 ครับปานามาในฟุตบอลโลกปี 2018 แพ้ยับแต่ฉลองเหมือนได้แชมป์ปี 2018 ครับประเทศเล็กๆอย่างปานามาเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาตินี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬาครับแต่มันคือเรื่องของความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติประเทศที่มีประชากรไม่ถึง5ล้านคนแต่ตอนนั้นทั้งประเทศเหมือนหยุดหมุนเพื่อดูฟุตบอลโลกปานามาอยู่ในกลุ่ม G ครับเจอกับทีมใหญ่ทั้งอังกฤษเบลเยียมและตูนิเซียซึ่งทุกคนรู้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ชนะใครได้เลยครับแต่แค่ได้มาอยู่ตรงนี้มันก็เหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วและเกมในตำนานก็มาถึงครับแมตช์ที่พวกเขาเจอกับอังกฤษอังกฤษวันนั้นจัดเต็มครับมีทั้งแฮร์รี่เคนลินการ์สเตอร์ลิงสโตนเล่นบอลเร็วยิงกันกระหน่ำจนปานามาโดนนำไปไกลถึง 6-0 แฟนบอลบางทีมเนี่ยคงลุกกลับบ้านเลยด้วยซ้ำแต่ปานามายังไม่ยอมแพ้ครับนาทีที่ 78 พวกเขาได้ฟรีคิกบอลเปิดเข้าเขตโทษและเป็นฟิลิเป้บาโลยครับกองหลังตัวเก๋าที่โฉบเข้ามายิงตรงตะข่ายมันคือประตูแรกของปานามาในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายและคุณเชื่อไหมเลยครับว่าทันทีที่บอลเข้าประตูไปเนี่ยคนในสนามทางฝั่งปานามาและเฮลั่นเลยโค้ชนักเตะสำรองคนดูข้างสนามลุกขึ้นเต้นร้องไห้กอดกันเหมือนคว้าแชมป์โลกบางคนหลั่งน้ำตาแบบกลั้นไม่อยู่คนแก่ในสนามน้ำตาไหลนักข่าวในปานามาร้องไห้กลางรายการถ่ายทอดสดพอสำหรับประเทศเล็กๆอย่างพวกเขาเนี่ยแค่ได้มีชื่อบนสกอร์บอร์ดก็เพียงพอเลยครับถึงแม้ว่าจะจบเกมด้วยความพ่ายแพ้ยับ6-1ครับแต่ทุกคนก็จดจำประตูนั้นว่ามันคือประตูแห่งความสุขของชาติที่ถึงแม้มันไม่ใช่ถ้วยรางวัลแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจที่สุดหลังเกมครับบาโลให้สัมภาษณ์ว่านี่อาจจะเป็นประตูเดียวในฟุตบอลโลกของผมแต่มันคือของขวัญที่ผมฝากไว้ให้คนทั้งชาติเรื่องของทีมชาติปานามานะครับมันคือบทเรียนในฟุตบอลโลกที่น่ารักที่สุดเรื่องหนึ่งครับบางทีฟุตบอลโลกก็ไม่ใช่เวทีสำหรับแค่ทีมใหญ่ครับแต่มันคือเวทีให้กับทุกทีมที่เคยฝันได้มีตัวตนในสายตาคนทั้งโลกนั่นเองเรื่องที่ 7 ครับฮังการีในปี 1954 พวกเขาแพ้เพราะว่ารองเท้าถ้าพูดถึงทีมชาติที่เก่งที่สุดแต่ไม่ได้แชมป์โลกครับหนึ่งในรายชื่อที่โผล่มาทันทีนั่นคือฮังการีในปี 1954 ครับพวกเขาคือทีมที่เล่นกันโคตรมันยิงกันโคตรเยอะและไม่เคยแพ้ใครเลย 32 นัดแบบไร้พ่ายเรียกได้ว่าลงเล่นเกมไหนยิงกระจายเกมนั้นมีนักเตะอย่างเฟเรนปุสกัสดาวยิงเท้าซ้ายระดับตำนานที่ยิงได้ทุกจังหวะหรือจ่ายบอลอย่างกับเห็นด้วยตาอีกฝั่งของสนามเขาคือซุปเปอร์สตาร์ระดับเปลี่ยนเกมทีมนี้ยังมีโคสิตไฮเดกุตีซิโบที่รวมกันคือแม็กย่าผู้ยิ่งใหญ่หรือว่า golden team แห่งยุคครับในรอบแรกของฟุตบอลโลกปี 1954 ครับฮังการีครับถล่มเยอรมนีตะวันตกไป8-3 ชนะแบบขาดลอยจนแฟนบอลเชื่อว่าแชมป์นี้ต้องเป็นฮังการีแน่นอนเลยครับแต่แล้วนัดชิงก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก่อนเกมฝนตกหนักสนามเฉยแฉะลื่นเหมือนบ่อโคลนนักเตะฮังการีหลายคนใส่สตั๊ดธรรมดาครับในยุคนั้นที่ปุ่มติดตายตัวพอสนามแฉะรองเท้าก็ไม่ยึดพื้นเดินก็ยังจะล้มเลยแต่ฝั่งเยอรมนีครับพวกเขาใส่รองเท้ารุ่นใหม่จาก Adidas ที่สามารถเปลี่ยนความยาวของปุ่มสตั๊ดได้ตามสภาพสนามเรียกได้ว่าสตั๊ดล้ำสุดในยุคนั้นก่อนลงสนามครับโค้ชชาวเยอรมันยังเดินลงสนามเองแล้วบอกช่างอุปกรณ์ว่าเฮ้ยสนามเปียกแบบนี้ขันปุ่มให้ยาวที่สุดเลยแค่นั้นเลยครับพลิกเกมฮังการีขึ้นนำก่อน 2-0 แต่แค่ไม่ถึง 10 นาทีเยอรมนีไล่กลับมา 3-2 และเกมก็จบลงด้วยชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเยอรมันทีมไร้พ่าย 4 ปีของฮังการีพังตรงนั้นครับและมันคือการแพ้ครั้งเดียวที่เจ็บที่สุดหลังเกมมีคำพูดของคนฮังการีพูดกันติดปากว่าเราแพ้เพราะสตั๊ดของเราไม่มีน็อตที่เปลี่ยนปุ่มได้สุดท้ายครับมันคือเกมที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกครับและเปลี่ยน Adidas ให้กลายเป็นแบรนด์ลูกหนังอันดับหนึ่งของโลกในเวลาต่อมา มาถึงเรื่องที่ 8 ครับ เด็กไนจีเรียวัย 13 เล่นในฟุตบอลโลก U17 ถ้าพูดถึงปัญหาโกงอายุในวงการฟุตบอลครับ ชื่อประเทศที่คนมักจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ นั่นก็คือไนจีเรีย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือครับ แต่มันเคยเกิดขึ้นจริง ในเวทีระดับโลก ในศึกฟุตบอลเยาวชน U17 World Cup ปี 1987 ครับไนจีเรีย ส่งนักเตะชื่อว่าฮารูนาอับดุลอาซีดลงสนามไป โดยเอกสารระบุว่าเขาอายุ 17 ปี พอดีตามเกณฑ์ แต่หลังจากจบทัวร์นาเมนต์มีคนขุดข้อมูลแล้วพบว่าเขาเกิดในปี 1974 ฮะ นั่นแปลว่าตอนลงเตะเนี่ยเขาอายุแค่ 13 ปีเท่านั้น ใช่ครับวัยแค่ 13 ปี วัยที่เด็กบางคนยังสะพายเป้ไปโรงเรียนอยู่เลย ยังไม่ทันโตเต็มตัว แต่เขาใส่เสื้อทีมชาติลงเตะฟุตบอลโลกเจอกับเด็กอายุ 17 จากทั่วโลก เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วครับ คนทั้งโลกตั้งคำถามว่า ระบบการตรวจสอบของฟีฟ่าไปอยู่ไหนเนี่ย หลายคนไม่โทษเด็กครับ แต่โทษที่สมาคมว่าโกงเอกสาร ให้เด็กที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์มาแข่งเพื่อให้ดูเก่งเกินวัย และที่น่าตกใจกว่านั้นครับ นี่ไม่ใช่แค่กรณีเดียว แต่มันกลายเป็นปลายภูเขาน้ำแข็งของปัญหายาวนาน ในช่วงปี 1980 ถึงปี 2000 ครับไนจีเรียและอีกหลายชาติในแอฟริกา ถูกกล่าวหาบ่อยมากเรื่องอายุปลอม เพราะฟุตบอลเยาวชนมีเงินรางวัล มีแมวมอง มีอนาคตในยุโรปรออยู่ จนฟีฟ่าทนไม่ไหวครับ ในปี 2009 ก็เลยจัดหนักเอาเครื่อง MRI มาตรวจความอายุของกระดูกข้อมือ เพื่อคัดนักเตะ U17 ทั่วโลก ถ้าใครกระดูกโตเกินเกณฑ์โดนตัดชื่อทันทีเรื่องที่ 9 ครับ กรรมการที่นาฬิกาพัง เป่าหมดครึ่งแรกนาทีที่ 30 ในฟุตบอลโลกปี 1974 ครับ เกมในรอบแบ่งกลุ่มระหว่างยูโกสลาเวียกับซาอี ชื่อทีมอาจจะไม่คุ้นครับ แต่เกมนี้ดีกรีความงงทะลุเพดาน เริ่มจากฝั่งยูโกสลาเวียก่อนครับ พวกเขาคือทีมใหญ่จากยุโรปตะวันออกเล่นกันเข้าขารู้ใจ แต่ซาอีซึ่งก็คือ DR คองโกในปัจจุบันนี่เลยครับ เป็นทีมจากแอฟริกาที่เพิ่งมาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรก มีประสบการณ์น้อย มีความพร้อมต่ำ และเหมือนถูกส่งมาเป็นกระสอบทราย ผลก็คือ 30 นาทีแรกยูโกสลาเวียนำไปแล้ว 5-0 เกมขาดยับตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรก และในจังหวะที่ทั้งสนามกำลังดูว่ายูโกสลาเวียจะยิงอีกไหม กรรมการเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกเฉย ตอนนาทีที่ 30 ครับ ไม่ใช่นาทีที่ 45 นักเตะถึงกับงง ผู้เล่นยูโกสลาเวียเดินเข้าห้องแต่งตัว นักเตะซาอีบางคนยังยืนหายใจหอบ จนทั้งสนามเนี่ยเริ่มรู้ว่ากรรมการเนี่ยนาฬิกาพังจริงๆ หลังจากที่คุยกันพักใหญ่ครับ เกมจึงต้องหยุดพักไปก่อน และกลับมาเตะ 15 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกต่ออีกที และไม่ใช่แค่นั้นครับ เกมนี้ยังมีเหตุการณ์แจกใบแดงผิดคนอีกด้วย เพราะตอนครึ่งหลังเนี่ยนักเตะซาอีคนหนึ่งหัวร้อนไปเตะใส่กรรมการเบาๆแบบประชด แต่กรรมการเนี่ยหันมาแล้วจำหน้าผิด ดันไปแจกใบแดงไล่กัปตันทีมที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ผิดพลาดหนักที่สุดของกรรมการในบอลโลกครับ ทั้งเป่าหมดเวลาผิด ทั้งไล่คนผิด แถมสกอร์ก็ขาดลอยจนทีมโดนยำเละ สุดท้ายเกมนี้จบด้วยยูโกสลาเวียชนะไป 9-0 ครับ เป็นหนึ่งในสกอร์ที่ขาดที่สุดตลอดกาลของฟุตบอลโลก และเป็นฝันร้ายของทีมชาติซาอีแบบเต็มรูปแบบเรื่องที่ 10 ครับโรเจอร์มิลล่าลุงวัย 38 ที่เต้นระบำมุมธง สมัยก่อนครับนักเตะเลยวัย 35 ปีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ติดไปบอลโลกเลยครับ เพราะไม่ได้มีร่างกายแข็งแรงหรือวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยเหมือนตอนนี้ ในฟุตบอลโลกปี 1990 ที่อิตาลีครับคือเวทีที่โลกได้รู้จักคุณลุงคนหนึ่งที่ลงแข่งขันฟุตบอลโลกทั้งที่อายุเนี่ยปาเข้าไป 38 ปีแล้ว ชายคนนั้นชื่อว่าโรเจอร์มิลล่ากองหน้าชาวแคเมรูนที่ตอนแรกเนี่ยเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วครับแต่จู่ๆประธานาธิบดีของประเทศครับโทรมาเรียกให้กลับมาเล่นใช่ครับมันคือคำสั่งตรงจากผู้นำประเทศเพราะท่านบอกว่าทีมต้องการคุณและประเทศต้องการคุณและมิลล่าก็กลับมาพร้อมกับรอยยิ้มและกลับมาพร้อมกับจังหวะลีลาที่ไม่มีใครเลียนแบบได้เขาไม่ได้ลงตัวจริงนะครับแต่ลงมาเป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนเกมทุกนัดในฟุตบอลโลกครั้งนั้นครับเขายิงไป4ประตูและทุกประตูครับเขาจะวิ่งไปเต้นระบำแอฟริกันข้างธงมุมสนามซึ่งกลายเป็นภาพจำของฟุตบอลโลกทันทีไม่ใช่แค่ท่าดีใจครับแต่มันคือการเฉลิมฉลองความเป็นตัวเองมันคือการบอกว่าพวกเราก็อยู่บนเวทีนี้และพวกเราก็เต้นได้อย่างภาคภูมิใจแคเมรูนครับเอาชนะอาร์เจนตินาในเกมเปิดสนามเข้ารอบแบบไม่แคร์ใครและกลายเป็นทีมจากแอฟริกาทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ทะลุถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแม้จะแพ้อังกฤษในช่วงเวลาต่อมาแต่ทั้งโลกก็จดจำพวกเขาโดยเฉพาะลูมิล่าคนนี้ที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทุกเพศทุกวัยแต่ยังไม่จบครับในบอลโลกปี 1994 ที่สหรัฐตอนที่คนทั้งโลกคิดว่าเขาเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาอีกในวัย 42 ปีและเขาก็ยิงประตูได้อีกครั้งกลายเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ด้วยมันเลยทำให้หลายคนเรียกเขาว่าลุงมหัศจรรย์เพราะไม่มีใครคิดว่าคนอายุ 38 หรือ 42 เนี่ยจะมาไล่ยิงเด็กหนุ่มในเวทีใหญ่แบบนี้ได้แต่มิลล่าทำได้ครับและทำให้ดูแบบมีสไตล์ด้วยเรื่องราวทั้ง10 เรื่องที่เล่ามานะครับบางเรื่องคุณอาจจะเคยได้ยินผ่านหูบางเรื่องคุณอาจจะเพิ่งเคยรู้แต่ทุกเรื่องมันคือความเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริงครับและมันบอกเราว่าฟุตบอลโลกไม่ได้มีแค่ลูกยิงสวยๆหรือว่าถ้วยแชมป์เท่านั้นครับมันมีทั้งเรื่องตลกเรื่องดราม่าเรื่องผิดพลาดมีทั้งน้ำตาของคนแพ้มีเสียงหัวเราะและความสุขของคนที่แค่ได้1ประตูแต่มีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วฟุตบอลโลกบางครั้งไม่ใช่แค่เวทีของคนที่เก่งที่สุดครับแต่มันคือเวทีของคนที่ได้โอกาสและกล้าที่จะทำให้โลกจำทุกเรื่องคือเรื่องจริงแต่ฟังแล้วมันก็เหมือนนิยายใช่ไหมล่ะครับซึ่งนั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลโลกมันเป็นมากกว่าฟุตบอลนั่นเองขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ